มาลาบ หมูยังไม่สุกเลยนิดเดียว ทำลาบก่อน มา ลาบหมู ใส่หมดเลย มะนาว ข้าวคั่วไม่ต้องตวงใส่ให้หมดเลย หมดแล้ว คนครับคน เสร็จแล้วครับ